สวัสดีค่ะ ชื่อสุริวรรณขันสาลีนะคะ ชื่อเล่นชื่อก้อยนะคะ อยู่แผนกการเงินค่ะ อายุงานปีนี้ก็เข้าปีที่ 14 แล้วค่ะ ความรับผิดชอบนะคะในแผนกก้อยก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบรับชำระยอดค่าสินค้าของลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเงินสดหรือลูกค้าเครดิตค่ะ แล้วก็มีหน้าที่ติดตามยอดค้างชำระของลูกค้าที่เป็นประเภทเครดิตนะคะ ประทับใจในหลายเรื่องมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารที่ดูแลลูกน้องอย่างดีนะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมงาน ประทับใจในกิจกรรมของยงเจริญ แล้วก็สวัสดิการต่างๆของยงเจริญด้วยค่ะ ประทับใจต่อลูกค้าคือประทับใจในความเป็นห่วงเป็นใยของลูกค้าค่ะ แล้วก็ความใส่ใจในรายละเอียดของเราอะค่ะ เวลาที่เราแบบหน้าโทรมไม่ได้แต่งหน้าเขาก็จะถามว่าไม่สบายเหรอเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝึกสติก็คือตั้งแต่ที่มีกิจกรรม MIO มาค่ะทำให้เรามีการคิดก่อนพูดมากขึ้น ใจเย็นลงค่ะ แล้วก็มีเหตุผลเหนืออารมณ์ค่ะ หลักที่ยึดถือก็จะเป็นช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะมีความสามัคคีคอย support ในเรื่องงานของกันและกันค่ะ คือยงเจริญนะคะไม่ใช่แค่สถานที่ทำงานนะคะ เป็นเหมือนครอบครัวแล้วก็เป็นครอบครัวใหญ่ ซึ่งเขาดูแลเราดีมาก อยากจะบอกคนไหนที่กำลังมองหาบริษัทที่ขายเกี่ยวกับเครื่องเขียนอุปกรณ์สำนักงาน อุปกรณ์กีฬาอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้นึกถึงบริษัทยงเจริญเป็นบริษัทแรก รับรองว่าท่านจะติดใจแล้วก็กลับมาซื้อยงเจริญอีกแน่นอนค่ะ สวยค่ะ หัวเถิกมากไหมอะ
เออแต่ด้านนี้สวยกว่า
เออด้านนี้สวย
เอาใหม่เลยได้ไหม
เธอทำให้ได้ทั้งคลิปเลยนะ
เอาจริงไหมล่ะ
ได้นะ
ทำได้ไหมล่ะ สวัสดีค่ะ สุริวัฒน์อ๋อ ลืมไป ไม่ต้องยกมือใช่ไหม ลืม
ดูคลิปจบแล้วฝากกดติดตามเพจยงเจริญด้วยนะครับ